สวัสดีครับเพื่อนๆช่างทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆช่างทุกๆท่านนะครับ ผมจะบอก เรื่องการตาบเกลียวนิดๆหน่อยๆครับผมเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ คันนี้ เกลียวน้ำมันเครื่องมันเสียครับ พอดีจะตาบเกลียวใหม่นะครับเดี๋ยวผมตาบไปแล้ว คือเกลียวมันเสียครับเกลียวนี้เป็นเกลียวสุดท้ายแล้วครับ ตาบไปแล้วคือเกลียวสุดท้าย ใช้น็อตเบอร์นี้ครับ ไปซื้อทำตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ เป็นเบอร์นี้ครับเบอร์เกลียวสุดท้ายนะครับ พอดี ผมต้องมาเจียหัวใหม่เป็นเกลียวเบอร์14ถ้าอย่างนั้นจะใหญ่ไป ใส่ไปในนี้ไปเดี๋ยวว่าขันไม่ได้นะครับพอดี ผมมาแต่งใหม่เป็นเบอร์เนี่ย แต่งใหม่เจียบแต่งใหม่เป็นเบอร์14หรือ17ก็ได้ครับเจียให้ดี ว่าตัดให้พอดีนะครับ ตัดให้พอดีแล้วก็ใส่เกลียวทองเหลืองด้วยครับ ใช้อีแปะ อีแปะทองเหลือง ป้องกันน้ำมันรั่วครับ แล้วก็ใช้ ดอกตับ เกลียวสุดท้ายนะครับ เป็นดอกเบอร์เดี๋ยวผมให้ดูเบอร์นะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยชัด ไอ้ดอกนะครับไม่ค่อยชัดเลย เบอร์นี้นะครับ เบอร์16 คูณ 15นะครับ ไม่ค่อยชัด16 คูณ 15นะครับ16 คูณ 15ใช้3ตัวนะครับ ตัวแรกก็ใช้ตัวแหลมๆนำไปก่อนครับเนี่ยต้องมีสีเมจิกขีดไว้เผื่อ เราตาไปจะได้ไม่เลยนะครับเดี๋ยวข้างในจะมีปัญหา ตัวที่1นะครับ ตัวที่2ตัวที่2ครับ ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่3นะครับเนี่ยตัวสุดท้าย ต้องคิดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ดอกสว่านที่จะเจาะนะครับ เบอร์นี้เลยครับผม เบอร์ใหญ่นะครับใช้เบอร์เดี๋ยว แป๊บนึง น่าจะเบอร์ มองไม่ชัด น่าจะ6 หุนนะครับผมนะครับ ใช้เจาะ เจาะไปแล้วนะครับเบอร์นี้แหละครับเจาะไปแล้วแล้วก็นำด้วย ตัวตาบ3ตัวนะครับ รถต้องนอนคว่ำอย่างนี้ครับ ให้รถนอนตะแคงคว่ำ แล้วก็เอา ยางนะครับรองตรงนี้ป้องกันสีเขาถลอก ตรงแฮนด์ก็เอาโต๊ะวางนะครับผม ป้องกันไม่ให้โดน ปูนอยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวมันจะสีเสือเขาถลอกเสียหายครับ เป็นรถลูกค้านะครับ พอดีความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับช่างนะครับผมบอกนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ก่อนจะเจาะก่อนนะครับทำอย่างนี้ครับผม เอาสำลีนะครับสำลีเนี่ย สำลีก่อนจะเจาะนะครับเอาสำลีอุดไปก่อนนะครับป้องกันเศษผงมันไปเข้าไปอยู่ในเครื่อง พอเอาออกมาติดสำลีมาหมดเลยนะครับแล้วก็เป่าเป่าแล้วก็ยกรถขึ้นนะครับ ยกรถขึ้น ยกรถขึ้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะยกรถขึ้นนะครับ สต็อปไปก่อนนะครับ